สวัสดีครับ FC ที่ผมนะครับก็วันนี้ มา ตามตีผึ้งนะครับ ก็ อยู่บนเขานะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะหาทางขึ้นก่อนนะครับ ก็ ยังไม่รู้นะครับว่าจะจำได้หรือเปล่านะครับ ก็ วันแรกที่ผมมาไอ้วันนั้นที่ผมมาหาเห็ด เผอิญว่า หาทางเข้า หาทางออกช่องไม่ได้นะครับ ก็ อ๋อเจอแล้วนะครับ นี่ครับตัวบินอยู่ เพื่อนๆเห็นกันแล้วครับ นี่ครับ ครับ ผึ้งอยู่ที่ต้นกระพงนะครับ แต่ว่าก็ ยังไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะครับ แต่ตัวบินทีมากนะครับ ตัวบินทีมาก ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่คอนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องหา ทางเข้ากันสักพักนะครับ เพราะว่า เดิน มาค่อนข้างไกลนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเดี๋ยว ลองเข้าช่องนี้ก่อนนะครับ ก็เข้าไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยว เดินกันไปอีกหน่อยนะครับ ก็ได้มาเจอไว้ตั้งแต่ วันที่ผมมาหาเห็ดนะครับ ก็ เดี๋ยว ฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับคลิปของผมนะครับ ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ ติดตามให้กำลังใจมา โดยตลอดนะครับ ขอขอบคุณ ก็ เริ่มเข้าป่านะ อ๋อเดี๋ยวผมขอ เก็บอุปกรณ์นะครับ ไปกันต่อนะครับ ก็ผึ้งต้นนี้ ที่มาเจอไว้ ก็ช่วงที่ ผมออกหาเห็ดนะก็เลย เจอ ไม่ได้ตามตัวนะครับหลังนี้ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่คอนแล้วกันนะครับ ก็ เดินมาถึงนะครับ นี่ครับหลังนี้ เพื่อนเห็นไหมครับย้อนแสงนะครับ ครับย้อนแสงหน่อย เดี๋ยวจะหามุมที่ถ่าย ได้นะครับ นะครับเพื่อนๆ ก็ รังไม่ถึงกับใหญ่มากนะครับก็พอสมควรนะครับก็เดี๋ยว ไปลุ้นกันที่คอนเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็ ยังยึดพื้นที่ไม่ได้นะครับก็ขึ้นยากครับเพราะว่า มีเถาวัลย์นะครับก็ลมฟันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอกถอยมา10 ลูกได้ครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันบนคอนเลยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่คอนเลยนะครับหลัง ก็ค่อนข้างแก่ครับแต่ผมจะเอาน้ำหวานอย่างเดียวนะครับหลังไม่เอานะครับเพราะว่าเดี๋ยวได้เก็บก็ขอเปลี่ยนแปลงนะครับที่ผมบอกเพื่อนๆว่าเป็นต้นกระพงนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่ต้นกระพงนะครับต้นงิ้วนะครับ <laughs> ผมก็ ในชีวิตเกิดมาก็เพิ่งลองหัดขึ้นต้นงิ้วต้นนี้นะครับเป็นต้นแรกก็ ลองฝึกไว้ก่อนนะครับเผื่อพลาดพลั้งอาจจะ ได้ขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยว ขอปาดน้ำหวานก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆได้น้ำหวานไม่เยอะนะครับก็ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ค่อยว่ากัน เที่ยวต่อไปนะครับก็ ขอฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับก็ เข้าไป ผมจะฝากลิงก์ไว้ใน Facebook นะครับก็ขอให้เพื่อนๆช่วย กันกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับ ช่องแล้วก็เพจ ในชื่อว่าล่าประสบการณ์บายนายเบียร์นะครับก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยดีตลอดมานะครับก็ขอ จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ก็ลงมา ถึงข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็นี่ ก็ได้น้ำหวานประมาณนึงนะครับ ก็เดี๋ยว ออกป่ากันเลยแล้วกันฮะ นี่ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ดับไฟ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ FC นะครับที่ ตีผึ้งอยู่นะครับ ก็ ดูแลเรื่องไฟนะครับ พยายามระมัดระวังเรื่องไฟกันอย่าง เป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าการตีผึ้งถ้าเราไม่ดับไฟให้ดี มันก็จะเกิด เป็นไฟป่าไฟไหลได้นะครับ ก็ สำหรับรังนี้ผมไม่ได้เอารังลงนะครับ ก็ว่าปล่อยไว้ ก็ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ